เราจะมาทำก้อยน้ำขนมจีนกันนะคะ พริกป่นจ้ะ น้ำตาล ข้าวคั่ว ก้อยขนมจีนนะคะ น้ำปลาร้า นัว น้ำปลาร้านัวค่ะ หอมนะคะ หอมค่ะ หอมค่ะ ผักชีต้นหอมนะคะ เอาแค่ประมาณก่อนนะ นี่ค่ะ แล้วก็บีบมะนาว ก้อยขนมจีนนะคะ บีบมะนาวหน่อย นี่ค่ะ ก้อยขนมจีนนะคะ คลุกเลยค่ะ คลุกเลยค่ะ โอ้ยหอมข้าวคั่วค่ะ ก้อยขนมจีนค่ะ ก้อยขนมจีนนะคะ ขอข้าวคั่วอีกหน่อยนึง ปลาร้าอีกสองช้อน ป่นไม่ใส่มากนะคะ นี่ค่ะ ก้อยขนมจีนนะคะ ใส่หอมซอย กล้อง เดี๋ยวมีตังก่อนนะ จะซื้อกล้องก่อน เอาลองชิมดูดิ อืม อู้ ไม่อร่อยอย่างเงี้ย ปลาร้าไม่พอ อู้เผ็ดกำลังดีแล้วค่ะ อร่อยมากเลย ก้อยขนมจีนนะคะ หอม โอ้ สุดยอดเลยค่ะ ก้อยขนมจีนนะคะ โอ้ แซ่บหลายเด้อ โอ้ ดูค่ะ ก้อยขนมจีนนะคะ น่า น่ากินไหมคะ ยอด นี่ค่ะ ไม่เห็นผักนะคะ กินเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยายนัทพาแซ่บมาอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพามากินก้อยขนมจีน คนเดียวอีกแล้วค่ะ มา มากินด้วยกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวหมดเวลาเยอะเนาะ นี่ก้อยขนมจีนพริกก็พอดีเลยนะคะ พริก